ใช่ใช่
พี่น้ำฟ้าเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
สบายที่สุดค่ะหลับฝันดีมากด้วยค่ะ
พี่อุ๊บเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
สบาย
สบายหลับฝันดีถึงผู้ชายในฝันคือหมอปลาคนนี้ไง
เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
อุ้ย
นอนหลับสบายไหมนอนหลับสบายไหมเดี๋ยวถามก่อนนอนหลับสบายไหม
ไม่ค่อยสบายช่วงนี้เป็นหวัดแดก
เดี๋ยวกำลังมาแต่รถของทนาย
แต่นอนหลับสบายดีไหมครับ
พี่ทนายพี่อุ๊บ
สวัสดีค่ะ
ผมกลับก่อนเพราะรถผมกำลังมา
ใช่
พี่น้ำฟ้าเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
สบายที่สุดค่ะหลับฝันดีมากด้วยค่ะ
พี่อุ๊บเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
สบาย
สบายหลับฝันดีถึงผู้ชายในฝันคือหมอปลาคนนี้ไง
เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
อุ้ย
นอนหลับสบายไหมนอนหลับสบายไหมเดี๋ยวถามก่อนนอนหลับสบายไหม
ไม่ค่อยสบายช่วงนี้เป็นหวัดแดก
เดี๋ยวกำลังมาแต่รถของทนาย
แต่นอนหลับสบายดีไหมครับ
พี่ทนายพี่อุ๊บ
สวัสดีค่ะ
ผมกลับก่อนเพราะรถผมกำลังมา